สื่ออิสราเอลเผยรัฐบาลยอมจำนนขอหยุดรบ สอง เดือน ถอนทัพออกจากกาซา สไนเปอร์ดีที่สุดโดนสังหาร รัฐสภาถอดถอนครม.จากที่เว็บไซต์ Top War ค่ะได้มีการระบุถึงโทมัสไวท์ผู้อำนวยการ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ มีการเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เก้า คนและบาดเจ็บอีก เจ็ดสิบห้า เมื่อกองทัพอิสราเอลโจมตีอาคารสำนักงานบรรเทาทุกข์และกิจการฟื้นฟูผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ทั้งนี้ทางด้านของ Top War ค่ะก็ได้มีการรายงานเรื่องดังกล่าวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นในเมืองคานยูนิสในฉนวนกาซาซึ่งทหารอิสราเอลได้มีการยิงจากรถถังไปยังศูนย์ฝึกอบรม ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ในเมืองคานยูนิสซึ่งก็มีพลเรือน แปดร้อย คนกำลังหลบภัยอยู่ในบริเวณนี้ทำให้ เก้า คนนั้นเสียชีวิต อิสราเอลค่ะมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนในฉนวนกาซาโดยไม่ลังเลต่อปฏิกิริยาของประชาคมระหว่างประเทศ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ไอ ดี เอฟ ไม่ได้กังวลถึงชะตากรรมของพลเรือนแต่อย่างใด ต่อมาในวันเดียวกันค่ะ Blockdit World Update ก็ได้มีการออกมาระบุว่าหน่วยข่าวกรองอิสราเอลยอมรับกับสื่อ ซี เอ็น เอ็น ว่าตามการประมาณการของพวกเขาล้มเหลวไม่สามารถที่จะลอบสังหารผู้นำฮามาสได้แม้แต่รายเดียวในกาซาและความสามารถและอาวุธของพวกเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงไม่บุบสลายแถมยังแข็งแกร่ง หนังสือพิมพ์วาระอิสราเอลมีการรายงานว่ารัฐบาลได้มีการยอมจำนนโดยมีการเสนอข้อตกลงหยุดยิง สอง เดือนเพื่อแลกกับการส่งนักโทษอิสราเอลทั้งหมดกลับและการยอมแพ้ถอนทัพออกจากกาซาและการกลับคืนดินแดนของผู้พลัดถิ่นและยังมีการเสนอการพักรบค่ะที่นานขึ้นเพื่อแลกกับการลอบสังหารทูตฮามาสประจำเลบานอน แต่ข้อเสนอยอมจำนนจากฝ่ายอิสราเอลนี้ก็ไม่ใกล้เคียงตามที่ฝ่ายฮามาสต้องการจึงคาดว่าพวกเขาจะปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยอีกทั้งไม่มีทูตเจรจาที่น่าเชื่อถืออีกแล้วพวกเขาจะมุ่งมั่นซุ่มโจมตีกองทัพอิสราเอลผู้รุกรานหนักรุนแรงขึ้นกว่าเดิม หมวดซาฟาสลาเวอร์ผู้บัญชาการหน่วยย่อยสไนเปอร์ในกองพลน้อยโกลนีที่ถูกเรียกตัวกลับมาเพื่อตามไล่ล่าสไนเปอร์ที่น่าสะพรึงกลัวของฮามาสในเมืองคานยูนิสแต่แล้วสไนเปอร์ที่อันตรายที่สุดในกองทัพอิสราเอลก็กลายเป็นเหยื่อเสียเองถูกสไนเปอร์ฮามาสเป่าหัวกลับบ้านในถุงซิปล่าสุดค่ะกองทัพได้มีการแตกทัพเพิ่มจากผลความพ่ายแพ้ขนาดใหญ่ได้มีการสั่งถอนทหารกองพลน้อยเคเฟอร์ที่เหลือรอดจากกาซาโดยด่วนและก็ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการกองพลนี้ได้มีการสูญเสียทหารที่ดีที่สุดไปจำนวนมากตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าสู่เขตกาซา เพื่อแทนกองกำลังของกองพลน้อยโกลานีที่มีการแตกทัพออกไปก่อน และเกิดเหตุประหลาดขึ้นค่ะเมื่อทหารกองทัพอิสราเอลแตกทัพล่าถอยออกจากเขตเทศบาลกาซา มีการติดป้ายไวนิลบนรถจี๊ปทหารทุกคัน มีการเรียกร้องให้นำทหารของพวกเขาทั้งหมดออกมาทันที เพราะการทำสงครามรุกรานรัฐเพื่อนบ้านล้มเหลว ไม่บรรลุเป้าหมายใดเลย แต่สิ่งที่แปลกค่ะก็คือป้ายไวนิลพวกนี้ทหารอิสราเอลแอบไปพิมพ์เมื่อไหร่และพิมพ์ที่ไหนในยามที่สงครามเกิดขึ้นแบบนี้ โดยหนังสือพิมพ์เวลาของอิสราเอลได้มีการรายงานว่าหากฝ่ายการเมืองและฝ่ายกองทัพยังแก้ไขปัญหาสงครามไม่ได้ ก็จะเกิดความสูญเสียร้ายแรงทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ทหารจะอพยพหนีออกจากกาซา รัฐสภาอิสราเอลค่ะได้มีการบรรจุวาระการประชุมด่วน กล่าวโทษนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูและพิจารณาถอดถอนคณะรัฐมนตรี ฐานผิดพลาดล้มเหลวในการทำสงคราม ไม่สามารถที่จะบุกชิงตัวเชลยศึกกลับจากกาซาได้เลยแม้แต่รายเดียวทั้งที่สูญเสียทหารไปจำนวนมาก สื่ออิสราเอลบางแห่งค่ะมีการรายงานว่ากองทัพฮิซบุลลอฮ์เลบานอนทำให้เศรษฐกิจตอนเหนือของอิสราเอลเป็นอัมพาตและไม่สนใจที่จะถอนตัวออกจากชายแดน ดังนั้นจึงมีการยุยงกองทัพควรที่จะเปิดสงครามอีกด้านโจมตีเลบานอน คาดว่าเกิดปัญหาการเมืองภายในอิสราเอลเองค่ะ และก็ปัญหาการขัดแย้งกับกองทัพ เพราะนักการเมืองแค่สั่งด้วยปาก แต่ทหารปฏิบัติแล้วกลายเป็นปุ๋ย พิการถาวร บาดเจ็บ รวมกันก็หลายหมื่นนาย อยู่ในสภาพที่อ่อนล้าเสียขวัญ สงครามนั้นฝ่ายใดขอเจรจาก่อนคือแพ้ หากฝ่ายการเมืองของอิสราเอลมีการสั่งบุกโจมตีกองทัพฮิซบุลลอฮ์เลบานอน ก็จะยิ่งซ้ำเติมแรงหายนะให้กับกองทัพของตนเองที่กำลังบอบช้ำอย่างหนัก เพราะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พวกเขาเคยมีประวัติพ่ายแพ้สงครามต่อเลบานอนย่อยยับมาแล้ว ปัจจุบันค่ะกองทัพฮิซบุลลอฮ์ก็มีสัญญานุภาพทางทหารและอาวุธมากกว่านั้นอีกถึงร้อยเท่า ขืนบุกเข้าไปโดนสวนกลับมาเละเป็นโจ๊กแน่นอน